ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เรามีสิ่ง ที่น่าตื่นเต้นมาให้คุณได้สัมผัสนั่นคือ Jeep Grand Cherokee ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่หมดจด SUV คันนี้เป็นที่รู้จัก ในด้านสมรรถนะอันแข็งแกร่งความโดดเด่น ในการขับขี่แบบออฟโรดและความหรูหราในชีวิตประจำวันมา โดยตลอดแต่ Jeep ได้พัฒนาไปอีกขั้น ด้วยรถรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ Grand Cherokee ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่วิวัฒนาการแต่มันคือการสร้างสรรค์ใหม่ อันโดดเด่นของ SUV สไตล์อเมริกัน ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ความสะดวกสบายที่เหนือระดับ และแน่นอน สมรรถนะอันเป็นตำนานของ Jeep มารวม ไว้เป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความโดดเด่นภาษาการออกแบบของ Grand Cherokee ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้มีความโดดเด่น และสง่างามยิ่งขึ้น Jeep ยังคงรักษากระจังหน้าแบบเจ็ดช่องอันเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว และลู่ลมมากขึ้นผสานเข้ากับไฟหน้าเลดเพรียวบางที่ให้รูปลักษณ์ที่เฉียบคม และมั่นใจตัวถังได้รับการออกแบบอย่างประณีตยิ่งขึ้น ไหล่รถที่เด่นชัดเส้นสายที่เฉียบคม และรูปลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง และความหรูหราไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยโอบล้อม ด้วยสปอยเลอร์ในตัวและปลายท่อไอเสียคู่ย้ำเตือนให้คุก นรู้ว่ารถ SUV คันนี้ไม่ได้มีแค่ประโยชน์ใช้สอยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสไตล์และสมรรถนะอีกด้วย แต่เรื่องราวที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณก้าวเข้าไปภายในรถ Jeep ได้เปลี่ยนโฉมห้องโดยสารของ Grand Cherokee ให้กลายเป็นรถ SUV หรูระดับพรีเมียมที่คุณคาดหวังได้พบกับแผงหน้าปัดที่กว้างขวางอัดแน่นด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มคุณภาพสูงตกแต่งด้วยหนังและตกแต่งด้วยไม้จริงหรืออลูมิเนียมขึ้นอยู่กับรุ่นรถจุดเด่นคือระบบหน้าจอสัมผัส Uconnect ขนาด สิบห้า นิ้วจับคู่ กับแผงหน้าปัดดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ และหน้าจอผู้โดยสารสำหรับความบันเทิง หรือระบบนำทางนับเป็นศูนย์ควบคุมดิจิทัลที่ผสานดีไซน์ล้ำสมัยเข้ากับระบบควบคุมที่ใช้งาน ง่าย Grand Cherokee ปี สองพันยี่สิบหก ยังก้าวข้ามขีดจำกัดของความสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งแบบระบายอากาศ และนวดไฟ Ambient Light และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก McIntosh ที่เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ เทคโนโลยีไม่ได้หยุดอยู่แค่ความบันเทิงรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นด้วย Active Drive Assist ที่ได้รับการปรับปรุงของ Jeep ซึ่งช่วยให้สามารถขับขี่แบบแฮนด์ฟรีบนทางหลวง ที่ได้รับอนุญาตระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมเลน และระบบความปลอดภัยครบครันสำหรับครอบครัวกล้องมองหลังและพอร์ต ยู เอส บี-C หลายพอร์ตช่วยให้มั่นใจได้ถึงความสะดวกสบายที่ผสาน รวมความสะดวกสบายทันสมัยที่ออกแบบ SUV รุ่นนี้อย่างชัดเจน เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งดั้งเดิมอย่าง Ford Explorer หอรอ อือ Toyota Highlander เท่านั้นแต่ยังรวมถึงคู่แข่งระดับหรูอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า และ Audi คิว เจ็ด เอาละมาพูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง Jeep มีตัวเลือกมากมาย ให้เลือกสรรเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่แตกต่างกันรุ่น มาตรฐานจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ พร้อมประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ในขณะที่รุ่นที่สูงขึ้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hemi วี แปด ขนาด ห้า เจ็ด ลิตรที่ทรงพลังสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังที่มากขึ้น แต่จุดเด่นที่สุดคือระบบไฮบริดแบบ Plug-in ซี เอส อี ที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ามอบพลัง และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างน่าประทับใจ ด้วยการตั้งค่านี้ คุณจะได้รับแรงบิดทันทีประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ และความสามารถในการขับขี่ระยะสั้นด้วยพลังงานไฟฟ้า